<coughs> นี่แค่ตกแค่นี้นะคะ <coughs> นี่ขนาดตกแค่นี้ยังท่วมเลยค่ะ <coughs> นี่ขนาดตกแค่นี้ยังท่วมหน้าบ้านขนาดนี้เลยนะคะ เนี่ยดูสิ ออกข้างนอกไม่ได้เลยนะคะ เนี่ย นี่ขนาดตกแค่ไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยค่ะ ชั่วโมงหนึ่งยังไม่ถึงเลย น้ำท่วมขนาดนี้เลย แล้วห้องนุ้มห้องน้ำท่วมหมดเลยนะคะ เนี่ย ท่านผู้ว่าน้ำท่วมค่ะ ท่วมมากเลยนะคะ เนี่ยดูสิ ท่วมมากเลย นี่ขนาดตกแค่ชั่วโมงยังไม่ถึงเลยนะคะ เนี่ย ท่วมหมดเลยค่ะ ออกไม่ได้เลยปากซอย น้ำท่วมขนาดนี้เลยนะคะ เนี่ย ท่วมหมดเลยค่ะ น้ำท่วม น้ำท่วม ผู้ว่าน้ำท่วม น้ำท่วมมากเลยนะคะ นี่แค่ตกแค่ไม่ถึงชั่วโมงค่ะ ถึงปากซอยแล้วนะคะ เนี่ย ถ้าตกมากกว่านี้ก็จะท่วมมากกว่านี้นะคะ อันนี้ท่วม นี่ตกแค่ไม่ถึงชั่วโมงนะ ห้องนุ่มห้องน้ำท่วมหมดเลยนะคะ เนี่ย ท่วมมากเลยค่ะ ตกแรงด้วยนะคะ ตกแรงด้วย ตกแรงด้วย น้ำท่วมแค่นี้ท่วมเยอะนะคะ ผู้ว่าคะ น้ำท่วมค่ะ